ไหวไม่ใต้คลิปแล้วนี่ แต่ใต้คลิปแล้วเลยจัมโบ้มันไปเกียร์ไหนวะ มันมันจับเกียร์พิเศษไหมวะทางนี้ เล่มไปแล้วเนาะ เอ้ยโอ้เออแกพิษตาน้อง เล่นเกียร์ร่องเกียร์ร่ำมั้งตาน้อง <laughs> อย่าเล่นเกียร์พิเศษเลยน้อง วัวตามลังห่วงดิ แต่เล่นเกียร์พิเศษรถตัง ปีห่วงเลยน้องตามลังน้องอยู่ โรปีก็โรว่าตั้งลำบากแต่ว่าต้องเหยียบวันนี้เลยน้องเออ <laughs> คนตามลักมันห่วงดิเรา จำโบ้ได้แล้วก็เดี๋ยวเลยไหมน้องวันนี้ <laughs> กันกล้านอยู่วันนี้น้อง เอ้ยฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมคุณน้ำพริกนะครับ วันนี้รถมาครับวันนี้ รถไล่กันวันนี้วิ่ง เดี๋ยวตามลังจัมโบ้กับตามลังจัมโบ้ตั้งเด็ก พอเริ่มก้าวมาเนาะ คือเกียร์พิเศษรถตั้งเลยครับ ไม่มาหลายวันครับ บ่อนี้เราไปวิ่ง อยู่ที่บ่อเราอยู่ ต้องทำวันได้ วินก็ขึ้นแรมตีห้าเลยครับแรมตีห้าแล้ว ห้าร้อยเดียวแล้ว แต่เดี๋ยวผม ยิงให้ได้หลาตรงไหนเจ็ดนี้ ตรงไหนเจ็ดก็ป่าตรงกันเลยของเขา <laughs> นอนกันหนึ่งกันเลยนะนะนู่ตาเกก็กับเองในจะก้องรถกับเอง เสียแม่นเสียแม่น อันนั้นเสียแม่นกับเอง ผมแรงผมแรงตาเกมันมาเรียกกันแล้วดีกว่าแดง มาตกหลกน้องมุดตายแล้ว อืม ผมแรงอ่ากันตรงไหนเจ็ดกันนู้นกันลังกัน แรงดีกว่าแดงกันเดี๋ยวตี ป่ามาก เหยียบมาประมาณแปดสิบ มาตายกับเกียร์บิเศษต่างก้าวโบ <laughs> เออ ต้องเหยียบวิทต้องเหยียบวิท วันนี้รถวิ่งไล่กันครับ ทั้งหมดสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดกันวันนี้ โอ้ แปดกันวันนี้ โอ้ลืมนับก็หลงกด เก้าไม่แก่เป็ดกับเก้ากัน ก็หลงกดกัน เก้ากันทั้งหมด โอ้โห ที่ตอนนี้มาโรอยู่ตรง มาโรในโบอยู่ตรง <laughs> ตอนนี้นะโจกับหนังแบบสารภาพเลยว่าย่อม <laughs> หนังพิงเลยกันเลยนี่ไงนะเดอะพิงก็ว่าสารภาพเลยว่าย่อม <laughs> หนังอาการมันอ่าคนเดียวเมียจับติดนะนี่ เลยหนังนี่เศร้าแล้วคือยอมแล้ว <laughs> ดูแลเสียแม่นเนาะ เสียแม่นก็ยอมเลย เดินหลอกพุ่งเลย ยอมเรื่องวะ <laughs> เอ้ ตอนนี้ได้ตามเดียวเลยครับ กงว่าเต็ดมาจากนู้นแล้ว เต็ดมาจากแปลง แปลงโกดเนี่ยมาวิ่งนี้ได้ตามเดียวนี้เลยครับ เดี๋ยวเต้เดี๋ยวไม่รู้ตัดไม้ ว่าถ้าตันก็แก้มารักเดียวเลยให้ ให้ได้ที่เดียวทีนี้ ถ้าตันนะถ้าว่าไม่ไม่นั่นได้นั่นคือไม่กล้าแต่ว่าถ้าตันเขาไม่ตันเขาไม่เอาแต่ดูตามนั่งจัมโบ้แต่เดี๋ยวไม่รู้มันเกี่ยวไปเทศละไม่รู้เหมือนดัง จุดนี้จุดนี้ร่องเราจัดไปกับร่องกัน รถนู้นเลยรถก็ ลุงปุ้นนั้นเตนานอนนั้น โอ้เจ้าขออดีเทปครับ แบกกูนไล่กันนี่ร่าก้องแก ตัวร่องรอยเป้ แบกกูนไล่กันแต่ไม่รู้กี่กันแล้วผมจำไม่ได้แต่ไล่กัน แต่รีบโลนร่องกัน ถึงอย่างวัวลากกันนึ่งกันกัน แกเล่นร่องรอยจัดเป้รถดำ ตอนนี้โย รถไปอยู่นานเร่กันนะครับ ไปอยู่นานเร่กัน รอตามตามหลังผมอยู่เร่กัน ถึงนี้นักแล้วพี่น้องเออ ถึงการโปกเลยตรงนี้ อะไร ถึงการหน้าเลย เลยรอยการหน้าครูตอนนี้นะ เต็มลืนกันแล้ว ยับปัดรอยับมากับไปนะ ต้องเอารถมากวาดแล้วตรงนี้ เพราะมันพอเริ่ม เริ่มพอเริ่มเองเอาคนตกพอเริ่มเองเอาคนตก คือไม่ได้เองเลยคนนี้คนตกได้เดียว พอทำตาเอง ต้องเอารถเต้นมากวาดสักทีแล้ว โอ้พิซซ่าแดงพิซซ่าแดง โอ้ยรีดกับรีดโอ้ยรีดกับรีด <laughs> แต่ภาษาบ้านเราก็เรียกว่ายัดไม้ราด ยัดไม้ราด ไม่ต้องตามนะหรอกเรื่องว่าลื่นขนาดไหนขนาดสิบล้ออย่างราดเลยกับ <laughs> พิซซ่าแดงพิซซ่าแดง คันนี้ซองงานนึงกับ มาไหมมาไหมเพิ่งมาวันนี้ ก้อง เพื่อนผมอยู่กันครับเพื่อนผมครับอยู่กันกันนี้ ที่มันมาจากวิยศ รถก้องผู้ใหญ่เป๊ก
ยังตัวเบิร์ดไหม
ไอ้เบิร์ดไหน เบิร์ดไหน
วัด
มาไหม
เวทมันได้เดี๋ยว
ไม่รู้ภาษาอังกฤษเอ็นอะไรเลยไม่รู้ เอ็นอยู่หน้าภาษาอังกฤษ
เอ็นอยู่ได้จำไม่ได้
เออพวกเราบล็อกภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ไม่ไก่แม่นอยู่ได้เหรอ เพื่อนเพื่อน รู้จักกันนานแล้ว รู้จักแหลกอ่ากับ ก็งดรึงเนาะ หลายปีรู้จักกัน ได้ไปรู้จักเหล็กอ่าอยู่บริษัทเดียวเลยกงกงกุดึงเดี๋ยวเดินแปลกันเฮ้ยจะกระปุ้งกันอยู่ต้าน หลายปีเลยรู้จักกัน ไม่เคยได้ตากัน ไม่เคยได้เจอกัน พอต่างคนต่างทำหน้าที่ จัมโบ้ได้เกียร์ได้กันแล้วบิดเด้เลย ตอนเด็กก้าวผมมีไกลมันจัมโบ้ได้เกียร์บิดเด้เลย
อ่ะผมยอง
ไอ้ ผมหนูได้เกียร์บิดเด้
รู้ไหม
จานมีเรียบร้อยเลยวันนี้รถก้าวกัน ไม่รู้แควกตึงไหนเลยจานมีเรา ปอไปตานู้ปอพินกองตึงนู้ปีไหนตุ้มมาแล้วมันก่อน ปีไหนอ่ะไปแควกแควกแล้วแควกไปเอาการยิน ตึงเนี้ยปีไหนรถหมอตามนี้มันก่อน ผมตัวตามมาจานไหนนู้นนี่นี่ไหนแกล้งไม่แกล้ง <laughs> จอตกใจไปปอว่าบงเนี่ยว่ะ
ตัวมันเลยนะ
เล่นลบเลยเด้อไปกู กูได้เล่นจากนี้ไปเอาไปปอปวงตึงนู้น
เราเจ้าไม่รู้อาจารย์ที่มาว่าอาจารย์ปีดนี่
ปีมีไปไหน
ไปภูเก็ตไปตรงโน้น
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าอาจารย์ที่ไปนู้น
ไปไหน
ก็ก็อย่าไปโกกันละจินไว้เหรอ
กันน่าว่ามานี่คนนี่มันมัน
อืม
ก็มาตักนี้ว่าเออไม่ไม่รู้ไม่รู้ต้องคนนั้นแหละ
แต่ผมว่าน่าว่า ไม่รู้ผมว่าน่าอาจารย์จู
เออถ้าจูมากันน่าว่าอย่าโรยไม่รู้ตรงนู้น
เออแต่ว่าเปิดอะไรแบบนี้แล้ว
มันมันตำยาก็จูมันก็ยังมันไก่ตำไม่เป็นอยู่ ไอ้ไอ้อาจารย์ที่มาจ้ะ
ไม่แต่วันนั้นก็ขอให้อาจารย์มาเปิดหน้ามันก่อนก็ได้แต่ก็ตักไปดีดี
มาก็ไอ้ไอ้ไอ้ตักอย่างนี้แล้วไอ้นี่ไม่เคยเล่นขึ้นบนแบบลือเนาะต่างโน้นก็อยู่กับรักไอ้นี่ตั้มบอกไปทางนี้ไปไปนู่นไปไปนู่น
อ๋อ แล้วอีเลนขึ้นเบิดเบื่อคนตกอยู่แบบนี้ยัง
เออซึ่งจะโค้งมันมาไอ้ไอ้เรื่องไอ้งูหัวน้ำจียัดแม่
ย้ายไปนั่นแล้วนะ เออร้านต้มโม่ปักร้านโต เดี๋ยวจะไปทำทำไหนดีมั้ง
เออต่อจาตรงใจเออ
ต่อมอปักเออ
ได้ป่ะได้นะ
ไปร้านอานงไม่ไปร้านอานงก็
คิดจำนุ่งนะ
มัน ทำไมไปร้านอานงก็กลาง ไปตามโรงพยาบาล อย่างไร แต่ร้านอานงมัน แน่นอนแต่ว่า
มัน โยแต่อันประจำกัน
ถ้าตามต่อปูนนั้นไม่มีเลยว่ะ
ซึ่งลูกแก
แมวแม่บู
ไอ้พี่ไปมันก็ลูกเตอร์ว่าพี่อะไรลูกแกอยู่ไหน
กับทำเพื่อความร้อนเรื่องของ
เออ
อืม
จะพี่ไปต่อเป็นต้องแก
โอ้ยดังกันนี่
ไปต้องแกไปด้วย
อืม
ไม่ที่อ่ะ ได้ว่าเพื่อแล้ว
โอ้ย
เออวนไปอยู่ช่อง เออว่ากำกำนะเดี๋ยวมา
พวกกับเราจัดนี่เราเวงปีนะ
ไปกันเดี๋ยว
อืมไม่เกี่ยวปุ๊บมันหรอก
เดี๋ยวผมไป
ก็ไอ้บอยก็เราเวง
เออ
ไม่แม่นเราเวงละกับเราจัด ไอ้นู่นเราเวงรถตั้ง ไอ้บอย <laughs> อันนี้ก็เราเวง
อันนี้ส้มเราเองนะ
<laughs> ชมเราเอง
ส้มเราเอง
โอ้ ได้ว่าแต่เอ้ยรู้แล้ว
<laughs> ว่าแดงว่าแดง
ว่าเด็กแล้วแม่
ตัวจ้ามันก็ยังว่าแดงเลยก็มัน
อันเลยเวลาเคยไม่อยู่ต้น
เราต้องไปตั้งกันบาร์แล้วตาที่รถกูมัวมันแล้วลูก ไอ้ป้าไปอู้วัดเดียง ร้านไหน โยเลยตั้งมัน
โอ้ พวกวุ้นหน้าป่าไปจะเตียนเนี่ย
กดเจอรถโดยเงียบ รอคอย อ่ะใจเดียว
อืม
รถนักก็รถเนี่ยอยู่ คนคืนก็ไม่จ่ายจ้า อ่ะเบียร์ระวังเงี้ย
เอาดิ
อ่ะเบียร์ระวังเงี้ย
นานาก่อน
ไม่วางยาเร็วเนี่ย
ปังก็รถได้อยู่ได้ดันเด้อ
อืม
อยากกันหนึ่งเลย
การไกลให้
นี่เราดักที่เบิร์ดเดียวอยู่ไหม
เบิ้ลเดียว ก็ตามเดียวเลยได้ลูก
บัวอ่ะเล่วงมีร่องกัน
เอออะไรยัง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 กรอบเม็ด
ไม่ช่วยดำดาวปุ่มลากันนะพุ่งกันเนี่ย
โอ้ยังกรอบเม็ดไม่ต้องกลัว
คนอย่างเงี้ย ลูกอย่างเงี้ย
กันยังไงลูกเลยขึ้นกรอบเม็ด
บอกวัดเลยมั้ง
มัน ร้อย ไอ้แม่นได้ปนตานู้เลยกว่าอย่าเพิ่งไปก่อนเดี๋ยวรวนตั้ง ลุง ลุงป๊อด ว่าก็เดินยังแต่หนูอยู่ว่าต้องไปเดินแต่คนนะ อยู่ในละบุรีหนูไปแล้ว <laughs> ยังว่าเลี้ยวแล้วประเทศไทย วันนี้เดี๋ยวละบุรีอย่างว่าเดียวแล้วผมไม่อะไรในคลิปมันก่อน ไม่มีเลยวันนี้นี่ด้านนี่เดียวนี้ อย่างว่าเดียวล้วนๆแล้ว ลุงพดน่าจะไปเจอมาไว้นะ เออตลกบอย โอเคครับคลิปนี้บายบายครับผม ต่อเจ้านะว่า ได้ขึ้นบนยอดกวนแน่นอนแล้วครับ แน่นอนแล้วได้ขึ้นบนยอดแน่อาจารย์มาครับเองต่อใจหน่อยไปกู รอติดตามแรกความบันบันเทิงกันครับ ไม่รอบันเทิงบันเลย ไปเรา